สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการดูแลผิวเราช่วงที่เป็นสิวนะคะ จะสิวอะไรก็แล้วแต่คือถ้ามันกำลังเกิดนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง เพราะว่าถ้าเราไม่ระวังอ่ะ เราก็จะชอบเผลอแบบไปแคะไปแกะไปเค้นมันแล้วทีนี้เนี่ยพอมันอักเสบปุ๊บเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยดำรอยแดงนะคะ วันนี้พี่เป็นสิวประจำเดือนนะคะ มันก็จะขึ้นก่อนที่ประจำเดือนเราจะมาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เราล้างหน้าหรือว่าเราลงครีมลงเซรั่มอ่ะ เราจะรู้สึกยิบยิบ บริเวณนั้นนะคะ มันขึ้นสองที่เห็นไหม ตรงนี้ ต้องคอยจับ แล้วก็ตรงนี้นะคะ วิธีที่พี่แบบ ทำแล้วได้ผลนะ วันนี้ก็เลยเอามาแชร์ ก็คือตัวนี้นะคะ แผ่นแปะสิว ตัวนี้แผ่นละ 89 บาทนะคะ มันมีแบบกลางวันแล้วก็แบบกลางคืนนะคะ ซึ่งมันจะใช้งานแตกต่างกัน คือแบบกลางวันน่ะ มันจะเน้นปิดรอยสิวเรา แล้วมันเป็นแผ่นที่บางมาก แล้วมันจะเนียนไปกับผิวเราเลยนะคะ ตอนนี้ดีมาก เพราะมันจะช่วยป้องกันสิ่งสกปรก แล้วก็ป้องกันมือเรา บางทีเราชอบไปจับไปเค้นใช่ไหม ส่วนกลางคืนน่ะ มันจะดีมากช่วงที่แบบสิวมันแบบ เหมือนเราเห็นหัวมันแล้วอะ มันจะดูด ออกแล้วตอนเช้ามันก็จะแห้งนะคะ คือบางทีถ้าดูดแล้วมันยังแบบเหมือนไม่หมด มันยังมีเชื้ออยู่ คุณก็แปะไปเรื่อยๆ แล้วมันจะค่อยๆดูดแล้วมันดีจริงๆ พอมันแห้งไวแล้วมันก็แบบ ตกสะเก็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่สภาพผิวคนเนาะ มันก็จะสะกิดง่าย แล้วมันก็จะไม่เป็นรอย มันจะไม่เป็นรอยนะคะ วันนี้พี่ก็เนี่ยจะลองให้ทุกคนดู ตัวนี้เป็นตัวกลางวัน กลางวันมันก็จะดูดเหมือนกันนะ แต่พี่หยีรู้สึกว่าตัวกลางคืนน่ะ คือมันจะดูดดีกว่า เพราะพอมันดูดแล้วเนี่ย ตัวแผ่นแปะมันจะเป็นเนื้อขาวๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำให้เราอ่ะ เอาตัวกลางคืนมาใช้กลางวัน เพราะว่าบางทีพอคุณแบบอยู่ๆไปใช่ไหม พอเริ่มแบบ2ชั่วโมง 3ชั่วโมงเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเด่น มันจะเด่นตรงรอยแบบรอยสิวคุณอ่ะ เพราะมันจะดูด หนองดูดอะไรของคุณออกมานะคะ แผ่นหนึ่งก็รู้สึกว่าจะมี 28 นะ ถ้าจำไม่ผิด คือใช้ดีมาก แล้วก็ขายดีมากในหมู่เพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาดึงนี้ต้องระวัง โอ๊ยแต่ละพังไปอันนึง เดี๋ยวก่อน คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบ มันเป๊ะจริงๆ มันก็ไม่พังหรอก แต่บางทีถ้าแบบมันขึ้นขอบขาวมันก็จะไม่สวย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมอะทุกคนไม่เห็นแน่นอนว่าดิฉันแบบ มีอะไรแบบแปลกปลอมมาอยู่บนใบหน้าใช่ไหมคะมันจะเห็นเป็นรอยแดงๆก็คือรอยสิวอะอันเนี้ยนะมันจะกันเวลาอยากจับก็คือแบบจับไปเพราะพี่หยีเป็นคนที่แบบ เข้าใจฟีลนี้ไงว่าเราอะชอบจับเหมือนกัน คือเวลาเป็นแล้วอดไม่ได้บางทีอยากให้มันสุกอยากจะบีบอยากจะแบบให้มีแบบหัวหนองอะไรมันออกมาปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดมันจะได้แบบจบๆแล้วก็รีบยุบรีบหายอะไรไปก็ว่านะ เนี่ยวันก่อนนู้นน่ะอันตรงเนี้ย ขึ้นมาอันนี้ก็แห้งไปแล้วมันก็ทิ้งรอยแต่อันนั้นไม่ได้แปะไงใช่ไหมไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเราไป คือพี่หยีชอบมากแล้วก็ไม่เคยปล่อยให้ขาดเลยค่ะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันจะดูโอเคมากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าคุณแปะแบบกลางคืนน่ะพอแบบไปเรื่อยๆอ่ะ ตรงนี้คือมันจะเห็นชัดเลยว่าเป็นแบบ สีขาวที่แบบเขาถูกดูดความชื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวแบบกลางวันอ่ะ มันจะไม่มีมันจะไม่ดูดอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วมันก็จะแบบเนียนๆอันเนี้ยคุณก็ลองแบบเปลี่ยนดูก็ได้สัก 4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนแผ่นทีนึงอันนี้เราก็พกเขาก็มีถุงซิปให้เราเรียบร้อยนะคะ พกพาไปทำงานได้คือแบบว่าใช้คุ้มอ่ะเพื่อนๆพี่หยีก็จะชอบ คือพวกนางก็จะซื้อกันตอนที่แบบดิฉันเติมของเข้าร้านอ่ะเข้าใจปะเพราะว่าเราให้ราคาพิเศษ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงพิเศษแล้วก็ช่วงแบบเนี้ย คุณก็ซื้อไปแผ่นละ89 บาทนะคะไม่ได้แพงหรอกตัวนี้ใครอยากจะได้ก็ทักมานะคะยังมีพร้อมส่งนะแต่ว่า กลางคืนนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คของก่อนเพราะว่าขายดีมากนะคะ ขายดีมากแต่อันนี้ยังพอเหลืออยู่นะคะเพราะเดี๋ยวจะต้องสั่งใหม่แหละนะ ลองดู อันนี้มันเป็นแบบ กล้องอ่ะคุณก็จะเห็นเงาสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีพลาสติกเคลือบๆใช่ไหม แต่ก็แบบคือโอเคมากถ้าอยู่แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนถ้าไม่ได้สังเกตเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีทางสังเกตสิวคุณแน่นอนนะคะแล้วมันก็แบบดูดีด้วยอ่ะมันแบบกลบรอยแดงที่มันกำลังแบบ ระอุขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไปละ